ตั้งกระทะ แล้วจะใส่น้ำซุป สวัสดีเช้านี้นะครับผมเช้าวันจันทร์เริ่มงานอีกหนึ่งวันหลังจากหยุดมา 2-3 วันนะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2565 คริสตศักราช 2022 จะมาต้มมาม่าครับ น้ำซุปที่สต๊อกไว้นะครับ น้ำใบเตย น้ำใบหม่อน น้ำตะไคร้ น้ำขิงข่านะครับ ใส่เข้าไป นะครับ เนี่ยใส่น้ำซุป เข้าไป ใส่ปุ๊บก็เดือดปั๊บนะครับ ต้มง่าย นะครับ ใส่กระเทียมพริกไทยตำเมื่อสักครู่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไป นะครับ เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งก็คือซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่มากครับเพราะมาม่ามีรสเค็มอยู่แล้วครับ ต่อมาเราก็จะมาใส่เส้นมาม่า เนี่ยครับมาม่าคนจน นะครับไม่ได้ซื้อแบบซองให้ยุ่งยาก ซื้อแบบถุงใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นราคานะครับแต่ก่อนในถุงนี้เนี่ยขาย40 บาทเดี๋ยวนี้ขาย50แล้วนะครับขึ้นราคาแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ ซื้อมาม่าแบบนี้ก็จะรู้ดีนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดเอานะครับ1 2 3 4 5ใส่เข้าไป5ก้อนเลย นะครับ เพื่อให้น้ำซุปเข้มข้นใส่ไข่หน่อยสักฟองหนึ่ง น้ำตาลครับทีนี้ เราจะไม่ให้สุกมากนะครับ ไข่ตั้งแต่ฟองแค่นี้ก็พอแล้ว ปิด ไฟได้เลยนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ชิม ได้การครับ เช้านี้ครับ กับต้มมาม่านะครับ แล้วเราจะใส่อีก นะครับ เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะปอกอยู่ครับไข่ต้มนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยใส่ไข่ต้มเข้าไป สองฟอง เป็นอันได้การครับ ต้มมาม่าไข่ต้ม2ฟองครับเช้านี้ครับอย่าลืมทานอาหารเช้านะครับ